สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ก็มีแผนดีๆมานำเสนออีกแล้วนะ ก็เป็นแผนสไตล์สายบุกนะ บุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะกองหลังใครว่ากันก็มาด้วยสไตล์ Quick Counter นะ formation แผน สอง หนึ่ง ห้า สอง นี่ นะถือว่าเอาเรื่องนะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะเพื่อการเสียเวลาก็มาจัดแผนกันต่อเลยดีกว่า แผนนี้นะก็จะมาด้วยสไตล์ Quick Counter นะ เน้นบุกนะ ตัดบอลตรงกลางแล้วก็ทำที่หนึ่งสองอ่ามีเปิดเตะเอ่อ touch back ได้ก็ touch นะ แต่ว่ากองหลังมีสองตัวแค่นั้นนะเออแล้วแต่ดวงเลยเน้นบุกสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดเกมรุกเราก็เติมเกมรุกให้เลยนะ โอเคขั้นแรกเราต้องมีโค้ช Quick Counter ก่อนนะ แผนนี้สามารถก็ใช้ได้ทั้งสองโค้ชนะก็คือโค้ชแฟรงค์เอ่อแฟรงค์ลัมพาร์ดนะแล้วก็โค้ชชาบี้อลองโซแต่ในที่นี้ผมใช้เรียกใช้เป็นโค้ชชาบี้อลองโซนะ นี่ ก็เรียกใช้เป็น Quick Counter สไตล์โค้ชชาบี้อลองโซล่างล่าสุดนะ แล้วก็มาเรียก base team setting เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะ ก็ไปหาเลยนะว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่ที่เจลีกนะ เอาของในลีกนะ ไม่เอา เอ เอฟ ซีแชมเปี้ยนลีกนะ นี่ ก็เรียกตามนี้เลย ถ้าเราได้ตามนี้เสร็จปุ๊บนะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาเดี๋ยวมาดูแผน default ของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก่อน สัปดาห์ที่แล้วเป็นหลัง ห้า นะ แต่พออัปเดตแล้วเป็นหลัง สี่ นะ ปัจจุบันนี้ฮะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ แผนปัจจุบันของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแต่ในส่วนตัวนะ ขอ formation แผนเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นี่ตามนี้เลย พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เราก็จัดแผนขึ้นมาเลยนี่ ตามนี้เลย เอา ซี เอ็ม ขึ้นมาเป็นกลางรุกทั้งสองตัว แล้วก็ขอจัดเซนเตอร์ต่อนะ เซนเตอร์ก็นี่ค่อยๆลงประมาณนี้เลย ให้มันพอดีขีดนะ เราจะไม่เอาขึ้นสูงเกินไปนะ ไม่งั้นโหเละตุ้มเป๊ะนะ นี่ประมาณนี้ทั้งสองตัวเลย อย่าขอจัดสวยๆก่อน อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วก็เอากลางรับนะลงมา นี่ ประมาณขอบนี้เลย แล้วแบ็คขวาแบ็คซ้ายขึ้นมาฮะ ขึ้นมาประมาณนี้เลยช่องนี้เลย มันจะมีขีดบอกอยู่นะ สังเกตขีด นี่ประมาณนี้ ทั้งสองข้าง นี่มันก็ได้แล้วแผนที่เราจะเล่นกันนะนะ โอเคต่อมาก็มาจัดแผนให้มันตรงกับตำแหน่งนะ แล้วก็เปลี่ยนเอ่อ ซี เอ็ม กลายเป็นกลางรับหนึ่งตัว แล้วก็ต้องมาเป็นเอ่อปีกขวาหนึ่งตัว นี่ตามนี้เลย แล้ว ซี เอ็ม ทั้งสองข้างก็เปลี่ยนเป็นกลางรุกทั้งสองตัว แผนนี้ก็จะใช้กลางรุกทั้งหมดสามตัวนะ อ่าบุกมันแน่นอนนะเกมนี้ โอเค ก็เปลี่ยนตามนี้แล้วใช่ไหมโอเคฮะขั้นแรกก็มาจัดทีมก่อนเลยฮะ เริ่มจากเออผู้รักษาประตูนะ จะเอาใครก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะ แต่ส่วนตัวผมเลือกนี่มาริโอนอยเออร์เลย ร่างนี้ก็เปิดบอลยาวเป็นแม่นดีนะ เออ ก็เซฟได้ในระดับหนึ่งนะ ก็ตามสไตล์ของฟรีนะ เออ มันจะไม่เหมือนโอนิคานก็เป็นไปไม่ได้ ในส่วนของคู่เซนเตอร์ขอจัดเป็นคู่บิวอัพทั้งคู่นะเออเราจะไม่มี destroyer ผสมนะ ถ้ามี destroyer ผสมคือว่าเจ๊งแน่นอนนะ เออเจอแทงทะลุช่องเละแน่นอน นี่แล้วก็เรียกตามนี้เลย ก็บิวอัพยืนคู่กัน ผมเรียกเป็นบัตโทนี่ เท้าซ้ายยืนเท้าซ้าย แล้วก็อีกคนนึง เดี๋ยวขอไปหาก่อน เออขอคนนี้ละกันนี่รูริเกอร์สไตล์บิวอัพเหมือนกัน ทั้งสองตัว ก็จะไปยืนคู่กันเลยนะ อ่า ก็จัดให้ได้แบบนี้เลย นี่ฮะสไตล์บิวอัพมันก็จะเน้นที่การจ่ายบอลสั้นนะ มันจะไม่เข้าชงช่างเหมือน the destroyer เท่าไหร่ โอเค กลางรับก็เรียกเป็นแอคคแมน กลางรับนี่เรียกเป็นแอคคแมนเลย ใครมีแอคคแมนก็เอามาใส่เถอะนะ ไม่เอา box to box นะ ถ้าเอา box to box มาหรือว่าเอาเชสเตอร์มาเนี่ยมันขึ้นหน้าอย่างเดียวนะ เออเกมรับก็จะเหลือแค่สองคนแค่นั้นนะ ก็คือบัตโทนี่แล้วก็รูดิเกอร์ เออ ส่วนปีกทั้งสองข้างนะ มันก็มีให้เลือกสอง choice นะ ว่าจะเอาแบ็คที่สามารถ แบ็คที่สามารถเมื่อเล่นเออปีกได้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ เออ แต่ว่าเวลาเล่นเกมรับก็จะเหนียวขึ้นนะ แต่ส่วนตัวผมมันชอบเกมรุกนะ ผมก็เลยเรียกจัดเป็นนะ ตรงตามตำแหน่งเลยนะ นั่นคือนี่ให้คารุมิโตมะ นี่สไตล์ hole player นะ นี่ก็เรียกมาเลยถ้าใครชอบเกมรุกก็จัดได้เหมือนกัน โอเค ฝั่งซ้ายก็ประมาณนี้ ฝั่งขวาก็แล้วแต่ความสะดวกเลย แต่ผมชอบเกมรุก ผมก็เลยเรียกที่มันตรงตำแหน่งเลยนั่นคือคูโบะนะ นี่คูโบะล่างกับทันซึบาสะใครมีก็มาใช้เลยนะ เออ ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยร่างนี้นะ <laughs> เกมรับค่อยว่ามานะนี่เกมนี้เล่นเกมบุกไปก่อน เออ ต่อมาฮะในกลางรุกทั้งสามตัว กลางรุกทั้งสามตัวนี้ ก็เรียกเป็น Creative Playmaker ทั้งหมด สาม ตัวนะ หรือว่าใครมีตำแหน่งพวก Hole Player หรือก็อะไรตำแหน่งอื่นก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะ หรือจะเป็น Box to Box หรืออะไรก็ได้หมดนะ อ่าเอาตัวที่เราชอบใส่ได้เลยนะ อันนี้ไม่ตั้งค่าเซตตายตัว แต่ว่าในเกมนี้ผมจะเรียกเป็น Creative Playmaker ทั้งหมด สาม ตัวนะนั่นคือ Wesley Sneijder แล้วก็เอ่อฟรองค์ริเบรี่แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะเออในส่วนของหน้าเป้าก็เรียกใช้ตามสไตล์ goal poacher ทั้งสองตัวนั่นคือดาวิดบิยาแล้วก็ฟอร์โดตอเลสทั้งสองตัว นี่อ่าแล้วก็นี่ฮะครีเอทีฟทั้งสามตัวเลยก็เรียกตามนี้นะนี่ก็บอกอีกรอบหนึ่งแล้วกันนี่ครีเอทีฟมันจะคอยสร้างสรรค์เกมนะได้ดีกว่าพวกสไตล์ hole player นะ hole player จะวิ่งหาช่องกันอย่างเดียวนะ แต่ว่าสามตัวนี้จะคอยสร้างสรรค์เกมนะวิ่งทะลุช่องกันมันเลยนะอ่าโอเค ก็มาย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็นะกองหน้าคู่ก็ goal poacher ทั้งสองย้ำอีกรอบหนึ่งอย่าเผื่อลืมนะ โอเค หลังที่ได้จากนี้นะเราก็จะมาจัดแท็กติกกันเลย แท็กติกนี้ก็ละเอียดนิดนึงนะ ต้องตั้งตามนะ โอเคฮะ attack ที่หนึ่งนะ ให้เป็นนี่เลยเวดดี้ชไนเดอร์ที่มันยืนอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมหนึ่งคน และ attack attack ที่สองใส่เป็นลีโอเนลเมสซี่นะ นี่มันก็เหลือตรงกลางนั่นคือฟรองค์ริเบรี่ที่ไม่ได้ใส่ และในเกมรับนี่เอาแบ็คทั้งสองข้างนะ วิงแบ็คทั้งสองข้างนี่ลงมาช่วยเกมรับหน่อยนะ ไม่งั้นเจ๊งแน่นอนนะ ทั้งกรารูบิโตมันแล้วก็คูโบะนี่ เวลาเล่นกันแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวนี้มันจะวิ่งลงมาแล้วก็กลายเป็นหลังสี่นะ เข้าใจไหมอ่าที่จริงมันไม่ได้ยิงยิงสองตัวแค่นี้นะ มันมีอีกตัวหนึ่งมาลงช่วยเกมรับด้วยนะเวลาเล่นเล่นเกมรับแน่นๆนะ อ่า ในเกมรุกนี่ทั้งเวดดี้ชเนเดอร์แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ก็จะวิ่งหาช่องกันนะ เออ ประมาณนี้เลย นี่ส่วนฟองเวลี่นะ ฟองริเวลี่ก็ไปทั่วเลยนะ เพราะเราไม่ตั้งค่าอะไรไว้นะ ก็เป็น creative playmaker นะ คอยต่อบอลคอยสร้างสรรค์เกม เออ ในส่วนตั้งค่าล้ำหน้าก็ เออ ในส่วนตั้งกระดักล้ำหน้าก็ตั้งนะ ไม่ตั้งนี่เละตุ้มไปแน่นอนนะ แล้วก็พวกด้งเตะมุมอะไรก็ไม่ซีเรียสแต่จะซีเรียสอยู่แค่ตำแหน่งเดียวนั่นคือเนี้ยสามตัวเนี้ย จะไม่เอาเซนเตอร์นะ ขึ้นไปมง ถ้าเรามงได้ประตูก็แล้วไป ถ้ามงไม่ได้ประตูมันจะลงมาช้ามันเพื่อเกมรับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมจะให้ยืนตายตัวเลยนะสองเซนเตอร์ตัวนี้นะอ่ามันก็ประมาณนี้ เอาละต่อไปจะเป็นภาคปฏิบัตินะ เออ ว่าเล่นกันยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคก็จับคู่กันแล้วก็พอสู้กันได้อยู่ เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเคเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเดี๋ยวขอดูตัวทีมเราก่อนนะฟิตไม่ฟิตโอเคครับรูบิโตมาไม่ฟิตนะ แล้วก็ตัวแทนเลยนั่นคือซองฮึงมินนั้น แล้วก็เขาไปตั้งท่าแท็กติกด้วยนะ อย่าลืมนะ นี่ต้องให้ซองฮึงมินมาช่วยเกมรับด้วย ไม่งั้นเละตุ้มไปแน่นอน โอเคอย่าขอไปดูทีมเขาหน่อยนะพอสู้ได้เปล่า โอเคก็มาสไตล์ Quick Counter เหมือนกันนะโค้ชคนเดียวกันด้วยก็เอาเรื่องโอเคไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกมก่อนเริ่มเกมเราต้องกดบุกนะหนึ่งขีดพอนะไม่เอาสองนะมันขึ้นกันหมดนะ อ่าโอเคฮะก็ค่อยๆต่อบอลกันไปเราเล่นสไตล์ Quick Counter นะ นี่โอ้แย่แล้วครับแบบนี้เจอแทงทะลุช่องมา ไอ้คริยาเนเปเป้ทองนรู้ลูกนี้โอ้ยติดเซฟ โอ้โหเบิดมาก็จะโดนนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะเราใส่กองหน้าไปขนาดนั้นนะ เออใส่ตัวเกมรุกขนาดนั้นเกมรับก็ต้อง <laughs> มีแค่สองตัวเอง โอเค โอเคก็เสียเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของเกม เปิดโดยดับเบิลยูเบคแฮมเล่นสั้นมาโอ้ยเจอลูกสูตรเรียบร้อยเลย อืมแทบร้องครับเจอลูกสูตร โอ้ยร้องครับเจอแบบนี้ เดี๋ยวขอใช้สูตรเคลียร์หน่อย ดาบิบิยาโฟรตอเรส ส่งข้างมาริโอเนเมซี่เข้ากลางมา เอ๊บเปิดหนึ่งสองเรียบร้อยครับ นี่สูตรเคลียร์ นะในกองหน้ามันก็จะมีตัวจ่ายเยอะนะมันก็มีทางเลือกให้เราจ่ายบอลได้เยอะนะเออถ้าเราทำได้มันก็ประมาณนี้เออยิงประตูคืนนะดีใจไม่พอหนึ่งนาทีนะโดนคืนแล้ว จากเอ่อแฟงลิเออฟองลิเบอรี่นะ โอเคในส่วนของเล่นเกมรับนะก็ใช้ mark up นะไม่กด dash นะ เออถ้ากด dash ใน pressing เนี่ยเจ๊งแน่นอนนะหลังยิ่งไม่มีอยู่ สวยแทงทะลุช่องมาลูกนี้ขอยิงเสาสองหน่อยแหมชนเสา น่าเสียดายฮะ แล้วเป็นเกมโต้กลับนี่ฮะในเกมรับฮะกด mark up ถอยหลังเลยอ้าวยังไงค้างเอาเน็ตหลุดอ้าวยังต่อกันได้ โอเคฮะค่อยๆหาช่องกันไป บอลอยู่ที่แม่ ค่อยๆถอยหลังมา กด mark up สวยๆเลยโอเค แทงทะลุช่องมาให้ ฟองลิเบอรี่เลียวเนเมซี่ สวยฮะ แม่แทงลูกนี้เกือบวิ่งทันนะดาบิบิยา โอเคดับบอลสวยบอลอยู่ที่เรียวเนเมซี่แทงช่องมาให้ฟอร์โตเลสนี้นี้ยิงเซฟได้ แม่ น่าเสียดายให้ลูกนี้ โอเคเราได้ทุ่ม ทุ่มมาบอลอยู่ที่ซองฮุงมินเข้ากลางมา แหมบุกกันขึ้นมาแล้วโอ้แย่แล้วแบบนี้เป็นเกมโต้กลับ พยายามปิดช่องว่างไว้จะจ่ายทางไหนแม่จ่ายมาทางนี้โอ้ย แหมเจอหลุยโซเลสแล้วนี้ก็ไปร้องครับ เออ อ่าไม่เป็นไรอย่าขอใช้สูตรเคลียร์อีกหนึ่งรอบนะ สังเกตฮะตัวจ่ายมันจะมีเยอะนะนี่ฮะ สวยแทนดูชอบแบบนี้ก็ให้ดาวิดบิยายิงเสาแรกไป เอาคืนได้ทั้งสองลูกนะนี่ง่ายๆฮะ เออประมาณนี้เลย โอเคฮะต่อมาเล่นเกมรับกันต่อฮะ เปิดมา บอลอยู่ที่ คูโบ ฟองลิเวรี่ เห็นช่องแล้วแทงแหมเกือบจ่ายได้ ยังเก็บตกได้อยู่สวยฮะลูกนี้เรียวเนลเมสซี่ขอปาดทัดไปเข้ามาให้ดาวิดบิยาเรียบร้อยฮะ นี่ประมาณนี้ครับตัวจ่ายแหม เยอะขนาดนั้นนะ เออไม่ได้ประตูไม่ให้รู้ไปฮะ เราก็ขึ้นนำแล้วนะสามประตูต่อสอง อ้าวยังไงโอเควันยังอยู่ที่ เมลนอยเออร์นะเก็บบอลได้เปิดยาวขึ้นมา เออแหม โอเคดักสวยฟังลิเวอรี่ ยันด้วยสองปึ๊บมีตัววิ่งแล้วแหมถ้า speed ดีๆหน่อยน่าได้แล้วจังหวะนี้ โอเคยังดักโอ้โหเกือบดักได้นะ นี่ดักได้อยู่ นี่ quick counter ใส่เลยแล้วก็สับเสาสองเรียบร้อย เห็นไหมฮะตัวจ่ายมันมีทางเรียกเยอะนะเออไม่เยอะไงหน้าตั้งห้าสี่ห้าตัวเจ็ดตัวนะ เออกองหลังแค่สองตัวเองนะ เออแต่เราขอต้องให้ใช้แม็กเอาเก่งๆหน่อยนะสไตล์นี้ถ้าใครจะเล่นนะ อ่าโอเคแล้วผมก็จะผ่อนเกมแล้วนะถ้ายิงเยอะๆจะเขาออกเกมมันจะไม่ได้คลิปอีก ขอปาดเข้าในหน่อย ตอนนี้ขอผ่อนเกมแล้วนะถ้ายิงเยอะๆเดี๋ยว ออกเกมไม่ได้คลิปลงอีกทำ ยากอีก
There will be three minutes added time.
โอเคครับตอนนี้ซองมีวิ่งประกบอยู่ ดวลกับคูโบโอเคตัดได้แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะเรานำอยู่แค่สี่ประตูต่อสอง โอเคงั้นก็เริ่มกันต่อนะ ก็ผมจะผ่อนเกมนะเล่นเกมรับมากขึ้นนะแต่ว่าเห็นเน้นย้ำไหมฮะ ผมยังกดขีดบุกอยู่นะอ่า แต่ผมจะเล่นไปเรื่อยตามจังหวะนะถ้ามีจังหวะทำได้ก็ทำนะไม่เร่งแล้ว นั้นถ้าเร่งเยอะเกินเขาออกคลิปนะเออออกเกมอีกยากอีกฮะ โอเคฮะใช้แม็กเอาครับพยายามดักบอลไว้ สวย บอลอยู่ที่ แหมแฟรงค์ลี่จะแทงลูกนี้ไม่ได้ โอ้ยเจอดักได้ฮะแล้วเกมโต้กลับ ในเกมรับนะกดไม่ถอยหลังเลยนะสังเกตนะ เห็นลูกศรไหมฮะผมจะกดถอยหลังดักบอลเลย นี่ประมาณนี้ ค่อยๆดักบอลปึ๊บแทงเข้ากลางมาโอเคเตะทิ้งขึ้นได้ฮะ โอเคดักสวย จ่ายมาให้ดาวิดพิยา
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
แหมอะไรอ้าว โหล้ำ หน้าฮะน่าเสียดาย โอเค เราก็นะเสีย กำดักล้ำหน้าง่ายๆไปนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคพยายามดักทางไว้ ยกข้ามมาโอเคดักสวย แทงลงมาลูกนี้แหม เกือบได้ แล้วเล่นเกมแล้วฮะกด back up มาสังเกตลูกศรผมจะกดถอยหลังเลย แล้วกด back up ค้างไว้ฮะอ่าแล้วก็ปล่อยไม่ใช่กดค้างไว้ทั้งเกมนะ เออแบบนั้นแย่นะโอเคแทงทะลุช่องสวยแบบนี้ ขอ ยิงยัดหน่อยแหมเกือบได้ ขอหมกสักหน่อย โอ้โหหมกยังไม่ตรงกรอบเลย น่าเสียดายฮะจังหวะนี้ นี่ฮะถ้ามีจังหวะได้ก็ทำชิ่งหนึ่งสองได้นะ
Number twenty-two,
อ่าไม่จำเป็นต้อง
Son Heung-min.
ออกซ้ายขวาตลอดก็ได้นะแผนนี้มัน
Coming on the field is
สมดุลนะจะเอายังไงก็ได้นะแล้วแต่ถนัดเลย
number eleven, Mitoma.
อ่าแต่ว่าต้องบังคับกองหลังให้เก่งหน่อย โอเค บอลอยู่ที่ แหมเกือบได้ฮะลูดิเกอร์ตัดได้คูโบ แหมแทงเข้ากลางไม่ได้ฮะ แย่แล้วฮะ คูโบเลี้ยงขึ้นมา โอเค สวยโรดี้ดักได้ฮะเมื่อกี้กด back up เอานะ บอลอยู่ที่ครานุตุมะลงมาแล้วนะ แหมล้ำหน้าอีกแล้วนะน่าเสียดาย
Substitution on the field,
อ้าวยังไงฮะ
number seven, number thirteen,
โอเค เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วนะครารุมิโตมะลงมาแล้ว
Messi.
ผมใช้การเปลี่ยน
Coming on the field,
auto นะ
number twenty-three,
ก็ต้องไปปรับแท็กติกนะ ถ้าไม่ปรับแท็กติกเนี่ยเจ๊งนะ
Bernardo Silva. Number fifteen,
ก็
Bruno Fernandes.
ปรับตามนี้เลยฮะ ให้ครารุมิโตมะมาช่วยเกมรับหน่อย แล้วในส่วนของ Attack หนึ่งก็ขี้เกียจใส่แล้วนะ แล้วแต่ความสะดวกนะ ผมขึ้นนำแล้ว ผมก็ไม่ใส่นะ ตัวลงมาแทนนั่นคือ เอ่อบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็เปโดรซินวานะ โอเคฮะ ก็ ปรับแท็กติกไปก็ผมปรับแค่สองอย่างนะ คือ Defense หนึ่ง Defense สองนะ เอาแบ็คทั้งสองข้างมาช่วยเหมือนเดิม โอ้ย เขาเปลี่ยนตัวรัวนะส่งเดียวเดียวเมสซี่ลงมาแล้วฮะ เออเขาก็เอาตายฮะ โอเค พยายามดักบอลไว้ โอ้ยบอลอยู่ที่ควารุโตมาแทงเข้าช่องมา พยายามทำที่หนึ่งสอง ปึ๊บปึ๊บโอเค เขาน่าจะรู้ทันแล้ว นะถ้าเขารู้ทันก็ออกริมเส้นได้นะ สไตล์นี้ โยนมา สวยฮะ บัตโทนี่ดักได้ แต่ถึงขึ้นมาห้าเมโนนอยเออร์ โอเค ดักได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บทำที่หนึ่งสองสวยจังหวะนี้ ออกข้างมาฮะ ขอ touch back หน่อย touch back มาลูกนี้ อืมเอ้า ยังเซฟได้ แต่ถึงมา โอเค ยังเก็บตกได้อยู่นะบอลอยู่ที่แฟรงค์รูรี่ แหมจะจ่ายฮะติดบล็อก แล้วเล่นมีเกมรับฮะกดแมปถอยหลังเลย ไม่ pressing นะ แทงมาลูกนี้
There will be three minutes added time.
ดวลกับบาโทนี่ โอเค ปัดออกมาได้ฮะเมลนอยเออร์ แต่ถึงขึ้นมาทดเวลาสามนาที โอเคเก็บตกได้อยู่แทงช่องมาสวยฮะ บอลอยู่ที่ดาวิดบิยาขอ touch back ลูกนี้หน่อยเฮ้ยมันเกินแหม แหมกว่าจะกดได้ โอเคฮะ แล้วก็จบเกมไปก็ชนะไปฮะสี่ประตูต่อสองนะ เออ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับแผน เออ Quick Counter นะสองหนึ่งห้าสองนะสไตล์นะสำหรับคนที่เล่นเกมบุกไม่ค่อยเป็นนะ ก็ใส่เกมบุกไปซะเยอะขนาดนี้ต้องเป็นบ้างแหละนะ อ่า ในส่วนเกมรับก็นะกด back up นะกดถอยหลังพยายามดักบอลนะ อย่าไปหากด dash นะ กด dash นี่คือเจ๊งเลยนะอ่าก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเออเผื่อจะเข้ามือนะเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งกับเขาบ้างนะเออก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ